สวัสดีครับผม non foodon ครับ ยังอยู่ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎครับ ตอนนี้ก็เดินเข้ามาข้างใน จะมากราบ ท้าวหิรัญพนาสูญองค์ใหญ่ครับ คือจะให้ดู นี่คือ พระตำหนักเก่า จะได้มีที่ก่อสร้างอยู่ มาเลยขวางวิว ตำหนักจากรัชกาลที่หกนะทรงสร้างเอาไว้ มีโดมสูงข้างในสวยมากครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเราเดินมาจากร้านค้าสวัสดิการ โรงพยาบาลพระมงกุฎนะฮะเลี้ยวมาทางนี้ ก็เจอคุณยาย ขาย เครื่องสังเวย ศาลแล้วก็จะมีป้ายศาลท่านท้าวหิรัญพนาสูญ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างใน สวัสดีครับ <laughs> ก็จะเขาจะถวายด้วยขนุน ผลไม้ อ่าแล้วก็น้ำแดง ครับ แล้วหมาก บุหรี่ด้วยใช่ไหมครับ อ๋อครับขอบคุณมากครับ นู่นแหละครับ องค์ใหญ่ ภาพมันจะสั่นนะครับ ผมต้องถือกล้องดีๆ ยามถ่ายคลิปที่นี่ ก็จะมีคนมาสักการะและถ่ายรูปครับ ลมเย็นมากๆครับ สวย ข้างๆจะมี เจ้าแม่ตะเคียน มี พระพุทธรูปองค์ใหญ่ ข้างในก็จะมีนี่ ขายของ นี่ฮะเจ้าแม่ตะเคียน เขาจะไหว้ พระก่อนฮะแล้วก็ถึงจะไหว้ เขาอย่าง เป็นพระหน้าปกครับ สวยงามมากครับ สาธุลูกขอบารมี ท่านท้าวหิรัญพนาสูญโปรดเมตตาคุ้มครองด้วย ให้ลูกสุขภาพแข็งแรง สุขสมหวัง ดังปรารถนา โรคภัยไข้เจ็บอย่าเบียดเบียน มีเงินมีทอง ขอให้คนอิจฉาริษยา จงกลับกลายมาดี สาธุสาธุสาธุ เอ๊ะมีที่แปลกๆอยู่ที่นึงครับ อ๋อนี่เจ้าแม่ตะเคียนน่ะ เจ้าแม่ตะเคียน เจ้าแม่ตะเคียน ไม่รู้นะว่ามี เพราะไม่เคยเข้ามาเลย โอ้โหโอ้โห โอเคครับ มาแล้วก็ต้องไหว้สักนิดนึง โอเคครับแค่นี้ครับ